ผมได้โพสต์ถามไว้ในเพจโขกตะบันนะครับว่านอกจากรูปเรือเบี้ยผูกนั้นอยากดูรูปไหนอีกนะครับ ผมก็ได้มาไล่อ่านคอมเมนต์ดูนะครับความเห็นส่วนใหญ่เลยเนี่ยที่มาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับก็คือรูปไล่มวยม้าเม็ดนะครับม้าหนึ่งตัวเม็ดหนึ่งตัวหรือเบี้ยหงายนะครับจนมาสะดุดกับคอมเมนต์ของคุณโจมินโฮนะครับกลมารบของอาจารย์หนูทองรูปนี้นะครับเมื่อผมมองแล้ววิเคราะห์แล้วนะครับมันติดทีนะครับแต่จนแน่นอนนะครับซึ่งจะสื่อสารรูปนี้ได้ดีเนี่ยจะต้องย้อนกลับไปพื้นฐานของการไล่ก่อนนะครับผมจำได้ว่าผมทำเอาไว้อยู่นะครับเลยกลับไปดูใน playlist มวยม้าเม็ดนะครับเจาะลึกแต้มอาจารย์นกจิบพลาดในศึกชิงถ้วยพระราชทานนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมสอนไว้อย่างละเอียดมากเลยนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปทบทวนแล้วกันนะครับโดยสรุปจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับส่วนใครอยากดูคลิปเต็มๆนะครับสามารถเข้าไปดูได้ใน YouTube หรือ Facebook นะครับใน playlist มวยม้าเม็ดนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ รูปตายพื้นฐานและการตรวจสอบทีเดินรูปนี้เราจะใช้เป็นแบบฝึกนะครับ รายละเอียดเป็นอย่างไรไปดูกันครับ
เมื่อม้ามาอยู่ในตำแหน่งนี้เสร็จแล้วนะครับเราจะสามารถใช้เบี้ยตัวนี้ได้แต่ก่อนที่เราจะใช้เบี้ยตัวนี้เราต้องดูว่าติดทีหรือเปล่าวิธีการดูครับม้าตัวนี้จะเป็นตัวเช็คครับถ้ากระโดดลุกได้แสดงว่าไม่ติดทีนะครับอย่างเช่นกรณีนี้ไม่ติดที แต่ว่าคิดในใจนะครับไม่ใช่จับ เวลาแข่งขันมันก็จะต้องเดินม้าเท่านั้นนะครับถ้าเราคิดในใจแล้วมันลุกได้แสดงว่าไม่ติดทีให้เราเดินเบี้ยครับ เราเอาเบี้ยลุก แล้วเอาม้าลุกแค่นี้ครับจนครับ
แล้วถ้าติดทีจะทำอย่างไรไปดูครับ
แต่ ถ้าจินตนาการแล้วเนี่ยอย่างเช่นเมื่อกี้มันอยู่แบบนี้ใช่ไหม แต่ถ้าขุนเขาอยู่ตรงเนี้ยเราเอาม้าลุกไปเนี่ยมันลุกไม่ได้เห็นไหมครับถ้าเกิดกรณีนี้มีวิธีแก้ครับวิธีแก้ก็คือการเปลี่ยนเหลี่ยมครับทำยังไงไปดูให้เราเดินเบี้ยครับ สีแดงเดินขุนให้เราเดินเบี้ยอีกครับ สีแดงออกไม่ได้นะครับเราเดินเขาเดินขุนจากนั้นให้เราพลิกขุนมาครับเพราะ เหลี่ยมจะเปลี่ยนทันทีเห็นยังครับที่ผมบอกว่าเบี้ยควรอยู่ตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้ มันเป็นเรื่องของเหลี่ยมนั่นแหละครับตอนนี้เปลี่ยนเหลี่ยมแล้วเมื่อเปลี่ยนเหลี่ยมแล้วจะสังเกตว่าถ้าโดดม้าไปเนี่ยลุกได้เพราะฉะนั้นถ้าลุกได้คือไม่ติดทีงั้นเราก็ต้องเอาม้าไปข้างหลังก่อนนะครับก็ลุกเข้าไป กลับไป เห็นไหมมันกลับมามันก็ลุกได้เนี่ยเราเดินเบี้ยเลย จนครับ
ม้ามีความสำคัญอย่างไรในรูปนี้
บีบเข้าไปจุดที่ต้องระวังนะครับท่านผู้ชมคือการเดินเม็ด อย่าให้ทับตาม้าเด็ดขาดไม่งั้นโอกาสหลุดสูงมากโอเคตาสีขาวเนาะ ถ้าแดงเป็นตาแดงครับถ้าแดงไปตานี้เราเดินขุนไปตานี้ครับเขาจะออกเราม้าคล้องเห็นไหมครับม้าตัวนี้เป็นปัจจัยสำคัญมากๆเลยนะครับที่ทำให้ขุนออกไม่ได้ มาตานี้แดงไม่สามารถออกได้เลยนะครับเดินม้าไป เดินม้าแบบนี้อีกจำเทคนิคการควงม้ารูปนี้ดีนะครับใช้เยอะนะครับ นี่ครับเนี่ย เห็นไหมครับเป็นการใช้ม้าในการอบต้อนนี่คืออีกหนึ่งอำนาจของม้านะครับที่ทำงานกับขุนแล้วสามารถอบต้อนขุนของคู่ต่อสู้ได้นะครับดูใหม่ดูอีกทีนะครับ ครับโดดม้า เดินขุนกลับมาแล้วโดดม้าควงไปแบบนี้นี่คือจังหวะควงม้านะครับใช้ในการอบต้อน
มุมไหนตาย ผมขอย้ำตรงนี้นะครับว่ารูปไล่ม้าเม็ดนั้นจะจนก็ต่อเมื่อขุนของผู้หนีนั้นหนีไปตรงมุมกับเบี้ยหงายนะครับตัวอย่างเช่นในรูปนี้นะครับเห็นไหมครับว่าเบี้ยหงายนะมันตรงมุมนะครับถ้าเกิดหนีไปมุมที่ไม่ตรงก็ไม่จนนะครับนะก็ย้ำกันอีกสักทีนะครับผมจะได้ไม่ต้องมาเถียงกันในคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ผมครูแมนโขกตะบันขอลาไปก่อนอยากดูรูปอะไรอีกก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ ฝากเพลงหน่อยนะครับท่านผู้ชม
หากคิดว่ามันดี พวกเอ็งลองฟังทางนี้จะได้ไหม ศักดิ์ศรีทุกคนมี แต่ไม่จำเป็นต้องเอากันให้ถึงตาย อยากวัดก็เอาเดแต่ช่วยตัวตัวจะได้ไหม หากคิดว่านายถูก งั้นเราคงต้องวัดกัน ให้รู้ไป ลูกผู้ชายก็ไม่ทำกันถึงตาย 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 เรามาวัดกันด้วยมวยดีกว่า กติกาคือไม่มีอาวุธ และจะสู้กันไปจนกว่าจะล้มหมดแรงล้มลง ไม่ลุกขึ้นยืน ลูกผู้ชายก็ไม่ทำกันถึงตาย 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 จบแล้วก็ให้จบกันไป อย่ามีเรื่องใดให้ค้างคาใจ หากพร้อมก็เข้ามาอย่ามัวช้า ทุกอย่างมันต้องจบลงในวันนี้ ลูกผู้ชายก็ไม่ทำกันถึงตาย ลูกผู้ชายก็ไม่ทำกันถึงตาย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 